สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตท่านที่เกิดราศีมีนนะครับ ซึ่งคนที่เกิดราศีมีนในช่วงเดือนกันยายน 2563 จะเป็นเช่นไรจะมีความสุข หรือว่ามีอุปสรรคกับชีวิตเช่นไรผมจะมาวิจารณ์ให้ทัศนะแนวทางความรู้เรื่องดวงชะตาชีวิตกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชม ท่านที่มีลัคนาสถิตหรือว่าเกิดในราศีมีนนะครับ ซึ่งคนที่เกิดในราศีมีนช่วงเดือนกันยายนตั้งแต่ในช่วงวันที่ 1 กันยาถึงวันที่ 16 และก็วันที่ 16 ถึงวันที่ 30 มันก็เป็น 2 ช่วงนะครับ ในช่วงแรกนะครับ ดวงดาวที่โคจรสถิตอยู่ส่งผลอิทธิพลกับเจ้าของดวงชะตา คนที่เกิดราศีมีนนะครับ ราศีมีนเป็นดาวราศีว่างเปล่านะครับ ในช่วงเดือนกันยายนนะครับ ว่างเปล่า แต่ดาวเจ้าเรือนนะครับ ดาวเจ้าเรือนก็คือดาวพฤหัสนะครับ ดาวพฤหัสไปอยู่ในตำแหน่งของปัตตนิมรณสุภะตกเรือนของกัมมะครับ กัมมะคืออาชีพหน้าที่การงาน เป็นดาวเกษตรนะครับ เป็นดาวส่งผลในทางที่ดีกับเจ้าของดวงชะตาครับ คนที่เกิดราศีมีนดาวกัมมะคือดาวพฤหัสนะครับ ฉะนั้นคนที่เกิดราศีมีนในช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นดวงชะตาที่ส่งผลโดดเด่นกับท่านอีกดวงหนึ่งครับ อุปสรรคติดขัดก็จะน้อยนะครับ อุปสรรคติดขัดก็จะน้อยนะคือมีดาวที่ส่งผลเล็งอยู่ก็คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธเป็นดาวเกษตร หรือว่าเป็นดาวส่งผลความสำเร็จในชีวิตของท่านอยู่โคจรอยู่เป็นดาวโคจรอยู่ในเรือนของปัตตนิเนี่ยคือส่งผลให้เกื้อหนุนจุนให้ดวงชะตาชีวิตของท่านมีความสำเร็จดีขึ้นนะครับ ท่านที่เกิดในราศีมีนนะครับ มาดูเรือนต่อไปครับ ตนุกดุมภะตนุหมายถึงว่าตัวตนตัวเจ้าของดวงชะตาชีวิตนะครับคือไล่จำว่าจากราศีหรือว่าวงล้อของดวงราศีครับ ตั้งแต่ราศีเมษราศีพฤษภเป็นต้นไปครับ แต่นี่ผมไล่ท่อนที่เกิดในราศีมีนนะครับ ราศีมีนแล้วก็มาราศีเมษครับ ตนุกระดุมพระกระดุมพระอยู่ในราศีเมษ ราศีเมษนะครับ ในที่นี้ ดาวที่โดดเด่นก็คือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนราศีเมษโดยตรงเลยครับ ดาวเจ้าเรือนโดยตรงถือว่าการเงินการทองสภาพคล่องในช่วงเดือนกันยา ดวงชะตาชีวิตของท่านค่อนข้างที่จะ ดำเนินไปในทางที่ดีนะครับ เป็นทางที่ดี แต่ก็ต้องประกอบด้วยทักษาจรทักษาวันเกิดแต่ละท่านด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าท่านที่เกิดในราศีมีนทุกท่านจะเป็น ดวงชะตาชีวิตเหมือนกันทั้งหมดไม่ใช่นะครับ แต่ต้องทักษาวันเกิดประกอบอีกส่วนหนึ่งนะครับ ท่านที่เกิดในวันไหน จะมีความสำเร็จด้านไหนบ้างนะครับ มีโชคมีลาภยังไงบ้างก็คือประกอบกันส่วนหนึ่งนะครับ แต่โดยรวมนะครับ โดยรวมก็ถือว่ามีความโชคดีในดวงชะตาชีวิต การประกอบอาชีพการงานนะครับ การงานการประกอบอาชีพ ท่านที่งานทำงาน พิเศษนะครับทำงานพิเศษงานการใช้แรงหรือว่างาน ที่มีรับจ็อบมาครับ ท่านจะมีโชคมีลาภเรื่องการเงินการทองจากหน้าที่การงานสิ่งที่ท่านได้ รับมอบหมายสิ่งที่ท่านได้ว่ารับการว่าจ้างนะครับ ท่านที่เกิดในราศีมีนนะครับตนุกดุมภะครับ ตนุกดุมภะสัจจพันธุปุตตะอริปัตตนิปัตตนิหมายถึงว่าดาวคู่หุ้นส่วนคู่สามีคู่ภรรยาการทำธุรกิจ ธุรกรรม หรือว่าจดสนธิสัญญาอะไรก็ตามนะครับ หรือว่าจด ทะเบียนสมมงคลสมรสในช่วงนี้นะครับ ในช่วงนี้ถือว่าส่งผลดีครับ คนในสูว่าส่งผลดีกับเจ้าของดวงชะตาชีวิตครับ ท่านที่เกิดในราศีมีนถ้ามีการจดทะเบียนมงคลสมรสก็จะว่าดาวดีส่งผลอยู่นะครับ ดาวเกษตรก็ถือว่าเป็นดวงชะตาที่ดี โอกาสที่จะเกณฑ์ที่จะจดทะเบียนมงคลสมรสหรือว่าดวงชะตาท่านที่จะต้อง จัดงานมงคลสมรสก็มีมากที่สุดนะครับ หรือว่าการทำจดทะเบียนสนธิสัญญาอะไรก็ตามนะครับ จดทะเบียนหลักฐานอะไรต่างๆเอกสารต่างๆ ก็ตามนะครับ ช่วงนี้ถือว่าส่งผลดีครับ การที่จะลงทุนการทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็ตามครับถือว่าส่งผลราบรื่นไปในทางที่ดีนะครับ ในช่วงนี้ครับ เรื่องต่อไปครับ ปัตตนิมรณสุภกรรมะกรรมะคือหน้าที่การงาน กรรมะคือหน้าที่การงานหน้าที่การงานของท่านหรือว่าคิดการทำงานใหญ่นะครับ คิดการใหญ่ทำงานใหญ่ในช่วงนี้ มีความสำเร็จไหมมีความสำเร็จครับ มีความสำเร็จ คนคิดประกอบการอะไรก็ตามในช่วงนี้มีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ปลูกอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้รับเหมาก่อสร้าง หรือว่ารูปแบบบริษัทก็ตามครับ ท่านทำงานทำการในช่วงนี้คือว่าส่งผลสำเร็จแม้แต่ท่านที่เป็นข้าราชการนักการเมืองทั้งหลายนะครับถือว่าช่วงนี้ครับเป็นช่วงส่งผลโดดเด่นให้กับดวงชะตาชีวิตของท่านมีความสำเร็จมีความโชคดีในหน้าที่การงานสิ่งที่ท่านได้มุ่งอยากจะได้นะครับ นี่คือโชคนะครับ โชคในหน้าที่การงานครับเรือนต่อไปครับ กัมมะลาภะลาภะคือโชคลาภดาวโชคลาภ โชคลาภดาวคือดาวเสาร์ครับดาวเสาร์ดาวโชคลาภดาวเจ้าเรือนครับในว่างเปล่านะครับไม่มีแต่ดาวเจ้าเรือนเขาคือดาวเสาร์ครับดาวเสาร์ไปอยู่ตรงไหนไปอยู่ไอ้มาอยู่ตรงดาวพฤหัสครับโชคลาภเกี่ยวกับหน้าที่การงานครับ โชคลาภสิ่งที่ท่านได้กระทำอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานก็ตามจะมีโชคมีลาภจากหน้าที่การงานการเงินการทองก็เหมือนกันครับเงินทองเนี่ยเราคุมทรัพย์เนี่ยจะได้มาจากหน้าที่การงานสิ่งที่ท่านได้มุ่งหวังได้ทำไว้นะครับจะมีความสำเร็จความราบรื่นในช่วงเดือนกันยายนนะครับช่วงเดือนกันยายนเรียกว่าส่งผลอิทธิพลดวงดาวที่ส่องแสงส่งผลให้ท่านมีโชคมีลาภเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับนี่คือท่านที่เกิดในราศีมีนนะครับมาดูวันเกิดประกอบครับวันเกิดท่านที่เกิดในแต่ละวันครับเรียกว่าทักษาเกิดหรือว่าวันเกิดนั่นเองครับทักษาเป็นทักษาเกิดนะครับนะทักษาเกิดในแต่ละวันแต่ละวันผมก็จะได้ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่านสมาชิกเนี่ยดูนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์ครับ อาทิตย์เป็นบริวารบริวารหมายถึงว่า บริวารหมายถึงว่าสิ่งที่อยู่ในรอบตัวใกล้ตัวท่านนะครับข้าวของอุปกรณ์เครื่องมือใช้แม้แต่บุคคลที่เป็นคนรอบข้างถือว่าเป็นบริวารครับเป็นบริวารก็คือบริวารช่วงนี้เป็นอริครับ บริวารเป็นอริในที่นี้จะเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเสียข้าวเสียของนะครับเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองในที่ ทรัพย์สินเงินทองโอกาสที่จะใช้จ่ายไปโดยที่ไม่สมควรที่จะต้องจ่ายก็ต้องจ่ายครับหรือว่าเสียข้าวเสียของ ข้าวของอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านมันเสียหายมีการซ่อมแซมบำรุงครับเรียกว่าเป็นบริวารครับหมายถึงว่าไม่ถึงกับขั้น หนักขนาดนั้นครับแต่ว่ามันเสียเล็กๆน้อยๆครับบริวารในที่นี้ครับ วัน ทักษา ต่อไปครับบริวารอายุ สุขภาพก็เช่นเดียวครับสุขภาพในช่วงวันที่1วันที่2กันยายนถือว่าไม่ดีครับเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กน้อยครับแต่ไม่ถึงกับหนักครับ วันอายุเดชดาวเดชดีครับดาวเดชส่งผลดีครับดาวอังคารเป็นดาวเดชนะครับส่งผลดีอำนาจวาสนาเรื่องหน้าที่การงานการเงินการทองส่งผลดีครับวันอายุเดชสีดาวสีเล็งลัคนาเกิดนะครับมีความสำเร็จความโชคดีโอกาสที่ท่านจะได้โชคได้ลาภการเงินการทองดีหน้าที่การงานตำแหน่งที่การงานในทางที่ดีและโอกาสที่ท่านจะได้จดทะเบียนมงคลสมรสหรือว่าได้คู่ครองในช่วงเดือนกันยายนมีมากที่สุดนะครับวันอายุเดชสีมูละ มูละมูละอุสาหะมูละในอุสาหะดาวเสาร์มูละดาวพฤหัสอุสาหะหน้าที่การงานส่งผลราบรื่นดีครับได้หลักทรัพย์หลักฐาน ได้หลักทรัพย์หลักฐานนั่นคือตำแหน่งหน้าที่การงานนั่นเองครับตำแหน่งหน้าที่การงานสิ่งที่ท่านจะได้นะครับในช่วงเดือนกันยาตุลาครับช่วงกันยาเดือนกันยาช่วงเดือนตุลาส่งผลไปทางที่ดีมากนะครับท่านที่เกิดในวัน ราศีท่านที่เกิดในราศีมีนวันอาทิตย์ครับวันอายุเดชสีมูลอุสาหมนตรีดาวมนตรีก็ส่งผลดีครับเพื่อนฝูงอนุเคราะห์สงเคราะห์เพื่อนฝูง ดาวคนรอบข้างดาวเพื่อนมิตร ก็ให้ความ ช่วยเหลือเกื้อกูลส่งผลเป็นดาวมนตรีอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับส่งผลในทางที่ดีครับส่วนดาวกาลีครับ ดาวศุกร์เป็นกาลีกาลิกินีตนุกรุมพระสัจจพันธุปุตตะ ดาวกาลิกินีก็ส่งผลดาวศุกร์ก็ถือว่าบุตรเป็นกาลิกินีช่วงนี้บุตรธิดาลูกหลานของท่านอาจจะ บอกไม่เชื่อฟังนะครับการเป็นกาลิกินีหมายถึงว่าเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเชื่อฟังเป็นคนที่พูดแล้วก็มักจะ เถียงพ่อเถียงแม่หรือว่า ลูกหลานทำให้เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองนะครับตรงนี้สิ่งที่ไม่ควรจะเสียนะครับในช่วงเดือนกันยายนนะครับเป็นเฉพาะช่วงนะครับก็ไม่ได้ตลอดไปนะครับเป็นเฉพาะช่วงไปนะครับแค่ส่งผล ไม่ถึงกับมากนะครับในช่วงเดือนกันยายนครับนี่คือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันต่อไปคือวันจันทร์ครับจันทร์เป็นบริวารบริวารก็เช่นเดียวกับวันอาทิตย์บริวารในช่วงวันที่1วันที่2อาจจะไม่โชคดีครับเสียทรัพย์เสียเสียเสียทองเล็กๆน้อยๆครับวันอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาครับอายุเดชดาวเดชคือดาวพุธ ดาวพุธวันอายุเดชดาวเดชคือดาวพุธเล็งลัคนาเกิดอำนาจวาสนาส่งผลไปทางที่ดีมากครับดาวเดชดีครับ วันอายุเดชสีดาวสีตกกัมมะนะครับเดชกัมมะวันอายุเดชสีตกกัมมะพฤหัสเป็นมูละตกกัมมะมีความราบรื่นตำแหน่งหน้าที่การงานได้มาแน่นอนนะครับมีการ สับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานระดับเลื่อนระดับขั้นระดับยศขึ้นไปอีกแน่นอนครับในช่วงเดือนกันยานะครับกันยายนนะครับส่งผลอิทธิพลให้เก้าของดวงชะตาไปในทางที่ดีครับเดือนกันยาเดือนตุลานะครับเดือนกันยาเดือนตุลาอิทธิพลของดวงดาวนี้ส่งผลถ้าเกิดว่ามีการส่งชื่อเสนอชื่อขึ้นไปอำนาจวาสนาส่งผลดีให้ท่านได้รับเกียรติใน การที่จะปรับเปลี่ยนระดับอาชีพการงานส่งผลทางที่ดีขึ้นนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับมนตรีดาวมนตรีดาวศุกร์เป็นดาวมนตรี บุตรอนุเคราะห์สงเคราะห์ส่งผลในทางที่ดีครับมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเรื่องการเงินการทองทุกอย่างดีครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันต่อไปครับวันอังคารครับท่านที่เกิดในวันอังคารอังคารปริวารตกขุมทรัพย์ถือว่าดีครับวันอายุสุขภาพดีครับเดชสีดาวเดชดาวสีส่งผลดีในตำแหน่งที่การงานครับดาวเดชตกกรรมะปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานแน่นอนครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับวันอายุเดชสี ดาวสีความสำเร็จความสุขความสมหวังเรื่องหน้าที่การงานมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานถ้าท่านเป็นข้าราชการทหารตำรวจหรือว่าข้าราชการก็ส่งผลให้ท่านได้ปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งที่การงานดีขึ้นนะครับหรือท่านที่เป็นทำงานรูปแบบบริษัทมีการปรับเปลี่ยนเป็นระดับหัวหน้าขึ้นมาอีกนะครับท่านที่ หรือจะเป็นผู้จัดการในรูปแบบของบริษัทต่างๆเป็นไปได้มากที่สุดนะครับมีการปรับเปลี่ยนแน่นอนครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับวันอายุเดชศรีมูละดาวมูละหลักทรัพย์หลักฐานก็ถือว่าดีครับอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับอุตสาหะมนตรี ดาวมนตรีคือดาวอาทิตย์ในช่วงต้นเดือนครับ1ถึง15 1ถึง16 กันยาอาจจะดาวมนตรีช่วงนี้อาจจะพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่าครับพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่าพึ่งพาอาศัยคนรอบข้างยังไม่ได้ครับแต่ก็ต้องดีขึ้นนะครับก็ต้องหลังจากวันที่16 กันยาเป็นต้นไปครับจะดีขึ้นครับ เรียกว่าดาวมนตรีอนุเคราะห์สงเคราะห์ดาวอุปถัมภ์ค้ำจุนจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลท่านไปในทางที่ดีให้มีความสำเร็จมีความสุขมีความสมหวังในช่วงเดือนกันยายนนะครับนี่คือท่านที่เกิดในวันอังคารครับวันต่อไปครับคือพุธกลางวันครับพุธกลางพุธเป็นบริวารดีครับพุธเป็นบริวาร วันอายุ บริวารอายุเดช สีดาวเดชดาวสีดาวเดชดีครับอำนาจวาสนาตำแหน่งที่การงานประส่งผลในทางที่ดีครับ บริวารอายุเดชสีมูละดาวมูละถึงผลดีอยู่นะครับดาวศุกร์อุตสาหะหน้าที่การงาน หน้าที่การงานอุตสาหะมนตรีกาลี ดาวกาลีดาวอังคารเป็นดาวกาลิกินีตกขุมทรัพย์ตกขุมทรัพย์อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรครับตกขุมทรัพย์จะไม่ดีเท่าที่ควรแต่ดาวบริวารดาวอุตสาหะดาวอาทิตย์ ถ้าหลังจากเดือนกลางเดือนกันยาเป็นต้นไปวันที่16เป็นต้นไปดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาทับ ดาวพุธเล็งลัคนาเกิดท่านจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงาน ส่งผลให้ท่านมีความสุขความสมหวังแน่นอนครับหรือว่าอาจจะมีโชคมีลาภอย่างมาอย่างอื่นครับมีการซื้อ หรือซื้อในที่ซื้อบ้านซื้อรถหรือว่ามีการจดทะเบียนสมรสมงคลสมรสได้คู่ครองสิ่งที่ท่าน มีความปรารถนาตั้งใจไว้ครับท่านที่เกิดใน ช่วง ในเดือนในราศีมีนครับในช่วงเดือนกันยาตุลามีการปรับเปลี่ยนดวงชะตาชีวิตไปในทางที่ดีแน่นอนครับท่านนี่คือมีความโชคดีครับ วันต่อไปครับคือวันเสาร์ครับเสาร์เป็นบริวารในที่นี้บริวารตกกัมมะก็ถือว่ากัมมะ บริวารอายุก็ถือว่าบริวารในที่นี้คือบริวารเป็นกัมมะบริวารเป็นกัมมะอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับ ช่วงนี้ครับหน้าที่การงานอาจจะเครียดนะครับเครียดมีการเหน็ดเหนื่อยบังเกิดขึ้นบริวารอายุเดชอายุดีครับมีปัญหาครับเอาเดชดีครับสีดีบริวารอายุเดชสีมูลบริวารอายุ เดชสีมูละอุตสาหะมนตรีกาลีมนตรีเรื่องการเงินการทองส่งผลดีแต่ดาวพุธเป็นดาวกาลิกินีเล็งลัคนาเกิดเล็งลัคนาเกิดไม่สู้จะดีเท่าไหร่นะครับ คนที่เกิดพุธเป็นกาลีเล็งลัคนาเกิดระวังคำพูดคำจานะครับ ระวังคำพูดคำจากระทบกระทั่งกับคนรอบข้างกับคู่หุ้นส่วน การทำ หน้าที่การงานนะครับคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยค่อนข้างที่จะพูดตรงไปตรงมาอยู่แล้วครับ พูดฝันภาษาพูดไม่ ถูกใจคู่สนทนาอยู่แล้วก็ท่านต้องพยายามปรับเปลี่ยนนะครับเพราะว่าดาวพุธเป็นกาลีพุธเป็นปากพุธคือปากปากหายนะปากวินาศในช่วงเดือนกันยายนนะครับเล็งลัคนาเกิดด้วยครับดาวพุธนะครับเป็นดาวเกษตรจริงครับเป็นดาวเกษตรจริงแต่ก็มีข้อเสียนะครับข้อเสียอยู่นะครับดังนั้นพูดให้พอแต่น้อยครับพูดพอแต่น้อยเพราะว่าคนวันเสาร์พูดแต่น้อยเยอะแต่ว่าพูดขึ้นมา การพูดการเจรจาพาทีขึ้นมาถ้าไม่ถูกใจไม่พอใจไม่ชอบใจก็อาจจะผงผางขึ้นมาทันทีนะครับพูดตรงไปตรงมาขวานผ่าซากทำนองนั้นนะครับก็ต้องระวังคำพูดคำจานะครับท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ครับ วันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีกาลีดาวมนตรีเรื่องการเงินการทองคนสงเคราะห์มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลืออยู่นะครับก็ไม่ถึงกับว่าเดือดร้อนหนักครับในช่วงเดือน กันยายนครับวันต่อไปครับคือวันพฤหัสครับ พฤหัสเป็นบริวารตกตำแหน่งในดีนะครับบริวารตกกรรมะครับบริวารอายุดีครับเดชดีครับสีดีครับบริสีดาวสีความสำเร็จตำแหน่งที่การงานอาจจะไม่ดีครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรี ดาวมนตรีคือดาวพุธส่งผลคนอุปถัมภ์อนุเคราะห์สงเคราะห์อุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลแต่ดาว วัน บริวารอายุเดชสีดาวสีดาวอาทิตย์เนี่ยตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะยังไม่ดีในช่วง กลางต้นเดือนนะครับเรื่องช่วงต้นเดือนตั้งแต่เดือนวันที่1กันยาถึงวันที่15กันยาแต่หลังจากวันที่16กันยาเป็นต้นไปนะครับจะส่งผลไปทางที่ดีกับตำแหน่งหน้าที่การงานแต่ก็ต้องมีอุปสรรคครับเพราะว่า ดาวเสาร์เป็นดาวกาลินีตกกรรมะอยู่มีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ฉะนั้นท่าน ก็ต้องค่อย เจรจานะครับเพราะว่าดาวดีก็ส่งผลดีอนุเคราะห์อุปถัมภ์ค้ำจุนแต่ว่าดาวเสาร์มันเล็งอยู่ดาวเสาร์ทับกรรมะอยู่อาจจะมีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่กับระดับหัวหน้าขึ้นมาอีกนะครับอาจจะไม่ได้ตำแหน่งตามที่ท่านมุ่งหวังต้องการนะครับนี่คือท่านที่เกิดในวันพฤหัสและส่วนเรื่องสุขภาพก็ดีครับไม่มีปัญหาอะไรครับ วันต่อไปคือพุธกลางคืนวันราหูราหูเป็นบริวารตกตำแหน่งบริวารอายุดีครับเดชดีดาวเดชวันอายุเดชดาวเดชคือดาวอาทิตย์ตกอริอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรในช่วงต้นเดือนครับหลังกลางเดือนไปแล้วก็จะส่งผลดีครับวันอายุเดชสีดาวสีช่วงวันที่1วันที่2อาจจะไม่มีความสำเร็จนะครับโชคลาภไม่มีครับ แต่หลังจากนั้นอาจจะดีขึ้นครับวันอายุเดชสีมูละดีครับอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับอุตสาหะมนตรี ดาวมนตรีตกกรรมะคือว่ามีคน ช่วยเหลือก็กุลเรื่องหน้าที่การงานตำแหน่งที่การงานแต่ดาวกาลิกินีดาวพฤหัสมีความขัดแย้งนะครับขัดแย้งภายหลังก็ต้องระวังนะครับหน้าที่การงานมีปัญหาหน้าที่การงานอย่างเดียวครับท่านที่เกิดใน วันพุธกลางคืนครับหน้าที่การงานส่งผลไปทางที่ไม่ดีครับมีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับตำแหน่งหน้าที่การงานที่จะมีการปรับเปลี่ยนก็เหมือนกับ ดวงโชคดวงดีแต่โชคไม่ดีทำนองนั้นนะครับอำนาจวาสนาเหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้ครับในช่วงเดือนกันยายนนะครับนี่ท่านที่เกิดพุธกลางคืนครับวันต่อไปคือวันศุกร์ครับ ศุกร์เป็นบริวารตำแหน่งดีครับไม่มีปัญหาวันอายุสุขภาพไม่ดีนะครับช่วง วันที่1ถึงวันที่15มีปัญหาเรื่องสุขภาพเล็กน้อยครับอาจจะไม่ถึงกับว่า หนักเก็บหนักนะครับแค่เป็นเล็กน้อยครับวัน บริวารนะครับบริวารอายุ เดชดาวเดชดีครับสีดาวสีการเงินการทองขุมทรัพย์ดีครับไม่มีปัญหาเลยครับ วันอายุเดชสีมูละหลักทรัพย์หลักฐานดีครับอุตสาหะมนตรี อุตสาหะหน้าที่การงานมนตรีก็คือส่งผลดีผู้หลักผู้ใหญ่มาทำค้ำจนช่วยเหลือเกื้อกูลส่งผลไปในทางที่ดีครับกาลี ดาวราหูเป็นกาลีตกสหัชชะระวังคน รอบข้างคิดร้ายคิดไม่ดีคิดทรยศคิดหักหลังนะครับคิดเอารัดเอาเปรียบต้องระวังเลยนะครับมีทั้งผลดีและผลไม่ดีครับนี่คือคนที่เกิดในวันศุกร์ที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่านสมาชิกที่เกิดในราศีมีนทั้ง8วันนะครับทั้ง8วันผมวิเคราะห์ให้เป็นแนวทาง แนวความรู้เรื่องดวงชะตาชีวิตคนเราจะประกอบอาชีพหน้าที่การงานอะไรก็ตามถ้าเดินทางไปไม่ถูกที่ถูกทางก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคล้มลุมดอนครับถ้า ได้มีการ แนะนำในทาง ที่เดินทางที่ดีก็จะส่งผลให้มีความเป็นความราบรื่นความสุขความสมหวังนะครับนี่คือท่านที่เกิดในราศีมีนครับส่วนเลขมงคลนะครับ เลขมงคลที่ดวงชะตาของท่านนะครับเลขมงคลถ้าเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ ตัวเลขมงคลในที่นี้นะครับดาวที่มันส่งผล ดาวที่ส่งผลส่องแสงถึงนะครับในวันที่16นะครับในวันที่16วันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกผมวิเคราะห์วันที่16นะครับ วันที่16สลากกินแบ่งรัฐบาลออกตัวเลขที่ควรจะเสี่ยงโชคไว้นะครับ มีดวงดาวที่โคจรดาวจันทร์มาทับลัคนาเกิดท่านในวันที่16ครับจันทร์ทับลัคนาเกิดจะมีโชคมีลาภครับ จะได้รับโชครับลาภนะครับจันทร์ทับลัคนาเกิดและมีดาวพุธคือเลข4นะครับดาวพุธคือเลข4เล็งกันอยู่ครับฉะนั้นเลขที่ควรเสี่ยงนะครับควรซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก็มีเลข2442ครับ2442อีกเลขดวงหนึ่งนะครับอีกดาวดวงหนึ่งดาวเจ้าเรือนของ ราศีมีนก็คือดาวพฤหัสดาวพฤหัสก็อยู่ในตำแหน่งของราศีธนูมีดาวพฤหัสอยู่นะครับแล้วก็มีดาวเสาร์เกาะกลุ่มคู่กันอยู่อีกคู่หนึ่งที่ควรจะเสี่ยงไว้ก็คือ5775นะครับ5775ในส่งผลอิทธิพลให้เจ้าของดวงชะตานะครับมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะครับมีโชคมีลาภลอยบังเกิดขึ้นฉะนั้นเลข4ตัวครับ2 4 5 7นะครับจะเป็น2442 5775หรือจะเป็น2552 2772หรือจะเป็น4554 4774ในเลขตัวเลขเหล่านี้นะครับท่านจะมีโชคมีลาภบังเกิดขึ้นนะครับนี่คือ วิเคราะห์ตัวเลขมงคลชีวิตให้กับท่านสมาชิกที่เกิดในราศีมีน ในช่วงวันที่16นะครับผมวิเคราะห์ในวันที่16เลยนะครับให้ท่านสมาชิกได้ดู ก็โอกาสท่านจะมีโชคมีลาภครับเน้นคือ2442นะครับเน้นตัวนะครับ2442โอกาสที่จะเป็นตัวเลขนำโชคให้กับเจ้าของดวงชะตาที่เกิดราศีมีนมากที่สุดนะครับนี่คือข้อมูล ที่ผมได้วิเคราะห์วิจารณ์ ดวงชะตาชีวิตท่านที่เกิดราศีมีนให้เป็นทัศนะแนวทางความรู้เรื่องดวงชะตา ชอบแนวทางการวิเคราะห์ก็ฝากด้วยนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ ดวงชะตาชีวิตให้ท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมรับฟังกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนนะครับ มีความโชคดีการประกอบอาชีพหน้าที่การงานอะไรก็ตาม ขอให้มีแต่ความสำเร็จความสุขความสมหวังความโชคดี มีโชคมีลาภ เงินทองไหลมาเทมา เฮงๆรวยๆกันเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ